ขอเวลา skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้าง
นิวเกาะแบบ
กำลังสแกนพื้นที่
พวกเขาฉันแล้วฉันกำลังถูกต่อสู้อยู่
อยู่ในบ้านเหรอ
อุ๊ย
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
พี่โดนตัวไกล
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ช่วยด้วย
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ไม่อยู่นอกบ้านแล้วอยู่นอกบ้านแล้ว
มีคนยิงมาที่ฉัน อยู่ในการสอดส่อง
ไปกับเราไปกับเรา
เอาไปลูกที่สอง
ไหน
อยู่กับน้องคนนึง
อด
ฉัน
โอเคโอเค
ต้องการความช่วยเหลือทางนี้
เออ มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ขอบคุณนะ กำลังเข้าสถานะเฟส
มันสนิท มันชูเพื่อนมันอยู่ในบ้านอ่ะ เพื่อนอยู่ในบ้านเลย
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
จะมาฟินิชน้องแล้วเรียบร้อย
ฉันได้รับ damage
มันชุบกันแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
ครับ
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ช่วยด้วย
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
เฮ้ยทำไมมัน ทำไมปืนมันแรง
กำลังโดนยิง
ถูกยิงอยู่ตรงนี้ ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
โอ้โห มันฮิวอยู่มันฮิวอยู่ ในบ้าน
ช่วยด้วย
มันจะฟินิชแล้ว
กำลัง reload
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลังกินลูกตะกัว
เออ
กำลังชาร์จเกราะอยู่
เพื่อนไปไกลเลย เอ้ยมันมีแค่ปืนพกด้วยนะ <laughs> ตามกันก็ได้ มีตัวอยู่นะเพื่อน
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ <laughs> กำลังยิงระเบิดควัน
มีฟาร์มมันแล้ว
<laughs> ตามใหม่วะ
มันได้ของดีแล้วแท้ๆไม่อยากไปชุบนอกวง
ได้ ช่วยได้ก็ช่วยได้ก็โอเคแล้ว
ลงมาแล้ว ไม่ทันหรอ
นะ
เพื่อน มันเจ็บนะ
แต่วงเกมนี้แม่งวงเกมนี้มันโคตรเจ็บอะ
วงมันเจ็บนะ มันก็ไม่ไกลหรอกถ้าจะวิ่งเขาอะ
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เอาไปลูกที่สอง skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้าง